กล่าวสวัสดีทุกคนท่านกับเราเดเฟลเดอะบอลลาสกับการรีวิว Titan Cameraman เผ่าพันธุ์ที่เสียสละมากที่สุดแล้ว ใช่ไททันเสียสละมากที่สุดด้วย อืม ก็วันนี้ก็จะกลับมารีวิว Titan Camera นะ หลังจากที่คลิปที่แล้วรีวิวอัปเกรด Titan Speaker ไปนะครับ แล้วก็ไปใช้ skin เป็นแคมปัส ส่วน skin ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้กับ Titan Camera ชื่อรุ่นใหม่ S C P S อะไรสักอย่างช่างมันเถอะ โอเค รอบที่แล้วผมลืมบอก เอ็ม วัน ด้วยนะว่ามันมี เอ็ม วัน พิเศษของ Titan Speaker ซึ่งใช่ วันนี้ผมเนี่ยดู เอ็ม วัน นะทุกคน เอ็ม วัน ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองมันจะเหมือนกัน แต่ครั้งที่สามมันจะทุบลง อืม ใช่ ซึ่งพี่แกนั้นค่อนข้างจะช้ามากๆเลย ใช่ กว่าจะง้างทีละหมัดแม่งโคตรนานเลย อืม ก็นั่นแหละทุกคน อ่า เรามาเริ่ม skill กันเลยดีกว่า skill skill โอเคแป๊บหนึ่ง skill skill E คือการจับโล่ขึ้นข้างบน แล้วหมุนหมุนหมุน แล้วก็ทุ่มลงด้วยความเสียหายอันรุนแรง ก็รุนแรงอยู่แหละ ใช่ skill F คือการเผาด้วยแกนกลาง ใช่ ซึ่งมันรุนแรง รุนแรงด้วย รุนแรงมากๆอยู่ ส่วน skill Q คือการพุ่งไปด้านหน้า แล้วก็ต่อยศัตรู อ๋อ แล้วก็อีกอย่างความพิเศษของ skin นี้คือ jetpack มันเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ซึ่งใช่ skin นี้สวยตอนอยู่โหมดกลางคืนด้วย อืม นี่ อืม โอเค ต่อไป skill R คือเตะ skill อันนี้คือกางโล่ ซึ่งป้องกันความเสียหายไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์แหละ แต่ป้องกันเยอะอยู่ แถมตอนที่ยังไม่อัปเดตมันมัน เอ็ม วัน ไม่ได้ แต่ตอนนี้ เอ็ม วัน ได้แล้ว แล้วโล่ก็ bug อะไรอีกแล้วด้วย ตอนใช้โล่อยู่ไม่ใช้ skill อะไรไม่ได้เลย นอกจาก R แค่นั้น ตัว skill G คุณจะต้องไปอัปเกรด Titan Camera ให้มีนิ้วเลเซอร์ก่อนคุณถึงจะใช้ได้ ซึ่งใช่ในโทรศัพท์มันน่าจะล็อกเป้าแหละ ส่วนในคอมไม่รู้ว่าล็อกหรือเปล่า เพราะไม่มี ซึ่งความเสียหายของ damage ค่อนข้าง โอเคผมปรับเสียงสูงไปหน่อย ค่อนข้างรุนแรงเลยล่ะ ค่อนข้างรุนแรงจริงๆ เพราะ damage มันน่าจะประมาณ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ แหละ ใช่ แล้วก็ตอนเขายังไม่แก้ bug Titan Camera ตอนเวอร์ชันแขนขาดนั้น สามารถยิงนิ้วออกมาจากเวอร์ชันแขนขาดได้ อืม เดี๋ยวเสกตอนร่างพังให้ดูแล้วกัน ต้องตัวนี้อย่างเดียวเลย ไอ้ใบเลื่อยนี่แรงสุดในเกมแล้ว อืม เดี๋ยวผมสู้กับมันเลยแล้วกันนะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ ที่ว่ายืนรับ damage ฟรีไปหน่อย อืม อืม พี่แกค่อนข้างเนี่ย มันช้าช้า พี่แกช้ามากๆเลย พี่แกค่อนข้างช้า นั่นแหละข้อเสียของไททันคาเมล่าเลย มันช้าแต่มันถึก ใบเลื่อยนี่ค่อนข้างถึกเลย เผาด้วยแกนกลาง อืม มันตายก่อนผมจะตายด้วยซ้ำอ่ะ ยังเสกมาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน อืม ปรับมุมมองสูงก่อน อืม พุ่งไปหาเลยแล้วกัน อืม เรียบร้อยละ โอเค ทุกคน นี่คือร่างพังนะครับ ก็คือแขนก็จะขาดนั่นแหละทุกคน ก็เหมือนในไอเนี่ย ในคลิปนั่นแหละ ในคลิป YouTube แขนจะขาดนะ อืม ซึ่งก็ยัง เอ็ม วัน ได้เหมือนเดิมนะ แค่มันจะเป็นแขนเดียวเฉยๆ แล้ว เอ็ม วัน ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ส่วน skill E จากทุ่มโลมันจะกลายเป็นกระทืบพื้น ซึ่งใช่ skill F คือพ่นแกนกลางเหมือนเดิม ส่วน ส่วน skill Q จะไม่สามารถใช้ได้ เพราะเหมือน jetpack พี่แกน่าจะพังแล้ว ส่วน R ยังเตะพื้นเหมือนเดิม ส่วนอันนี้ยังกางโล่ได้เหมือนเดิม เอ็ม วัน ได้เหมือนเดิม แค่มันแขนขาดเฉยๆ ใช่ อืม มันซึ่งใช่ มันแค่แขนขาดเฉยๆ ส่วน skill G ไม่สามารถใช้ได้ในร่างนี้ เพราะมันแขนขาดร่างยิงเลเซอร์มันพังไปแล้ว อืม เอาต่อไปผมจะลองสู้กับ G-Man หนึ่งจุดศูนย์ กับ สองจุดศูนย์ มากเลย มาดูกันว่าไททันคาเมล่าจะพ่ายแพ้หรือว่าจะชนะ อืม ขอยาเสกใบเลื่อยมาให้มันฆ่าฆ่าก่อน เพราะมันไม่มีรีตัวเกมนี้พิมพ์คำสั่งไม่ได้นะ ก็ต้องทำอย่างนี้แหละ อืม อืม โอเค มา อืม เราจะเริ่มจาก G-Man หนึ่งจุดศูนย์ ก่อนเลย อืม อันนี้ผมจะใช้เป็นร่างอัปเกรดนะ ร่างอัปเกรดแบบมินิเพชร ห้องน้ำบอสอยู่ไหนนะ มันชื่อห้องน้ำบอส ไม่ใช่ห้องน้ำนี้ ห้องน้ำอันนี้มัน มันสองจุดศูนย์ อืม ตัวไหนแล้วเนี่ย มองก็ไม่ค่อยชัด นี่ห้องน้ำบอส โอ้ย ท่าที่ไม่ชวนไทยของไททันคาเมล่านั่นคือท่า E เลย เพราะมันโคตรจะช้าในการต่อสู้เลย อืม อันนี้ผมไม่ได้เปิดโล่นะ มันเลยจะเสียเลือดค่อนข้างเยอะอยู่ ถ้าคุณเปิดโล่อะเลือดมันไม่ได้เสียเยอะขนาดนี้หรอก อืม อันนี้คือสภาพ สู้กับ G-Man หนึ่งจุดศูนย์ นะ ชิลอยู่ แต่เลือดก็หายไปค่อนข้างเยอะนะ แต่อันนี้มันไม่ได้เปิดโล่อะเดี๋ยวผมจะเสกตัวที่ฆ่าผมอย่างรวดเร็วแล้วกันตัวนี้ เอื้อ สลายเลย เออทุกคนไม่ต้องถามนะทำไมเสียงผมตัดอ่ะ มันเน็ตกากจนมันภาพไม่โหลด โอเค ต่อไปเราจะสู้กับห้องน้ำบอส สองจุดศูนย์ มาละ โอเค กลางโลก กลางโลไม่ติด ก็แนะนำว่าถ้าจะสู้กับ G-Man สองจุดศูนย์ ด้วย Titan Camera กลางโล่ค้างเลยก็ได้นะ เพราะว่าถึง damage มันจะไม่ได้แรง แต่มัน เอ็ม วัน ไวกว่าลากปกติ ตอนไม่ใช้โล่แล้วกันอะ เออชิเป่งละ อันนี้ผมเผลอกดปิดโล่ ขอโทษคำหยาบด้วยนะทุกคน อันนี้น่าจะแย่น่าดูเลยล่ะ เพราะว่าเผลอปิดโล่ ใครส่วนใครไม่ได้อัปเกรดไอ้นี่ก็แนะนำว่าอย่าเผลอปิดโล่เด็ดขาดเลยนะคุณ ผมเตือนไว้เลยล่ะ ถ้าคุณปิดโล่แล้วก็นะ คุณจะตายอย่างรวดเร็วแน่นอนล่ะ อันนี้ผมเผลอปิดโล่ มันเลยเลือดจะลดหนักๆหน่อย ไม่เป็นไร เราชนะ G-Man สี่ สองจุดศูนย์ ได้อยู่แล้ว แค่แขนเราระเบิดเฉยๆ แล้วเหมือนว่าแขนระเบิดจะมีข้อเสียอย่างนึงคือมันเดินค่อนข้างช้าลงกว่าเดิมด้วย แต่ G-Man ก็ jetpack หายไปข้างหนึ่งละ แต่มันยังบินได้ยังไงก็ไม่รู้ อืม อืม ชนะ อืม นั่นแหละ ก็ถ้าทุกคนเปิดโล่ค้างไม่ได้ปิดโล่เหมือนตะกี้เนี่ย คุณถ้าผมวัดมาเลือดจะเหลือประมาณ สองพันนะนะ ซึ่งผมเผลอปิดโล่เลือดก็เลยเหลือแค่เนี้ย อืม ก็ ก็ถ้าใครชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยกันนะ แล้วก็อาจจะกดติดตามไว้หน่อยก็ได้นะ เพราะผมอยากไลฟ์สดมากเลยตอนนี้ขาดผู้ติดตามอีกสิบคนเองอะ อยากไลฟ์สดจะจัดเลยนะ แต่คลิปนี้ก็น่าจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะทุกคน ก็ฝากฝากฝากพันธมิตรทุกคนไว้ด้วยนะ ว่ากดไลค์กดติดตามไว้ด้วยก็ดีนะ ถึงผมไม่ได้ทำช่องนี้เก่งกับไม่ได้ตัดคลิปก็ตามทีเถอะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน บ๊ายบาย